เซตเกียร์ meta ที่ดีสุดสำหรับบอสร่าง เก้า ดาว max แปด ดาวครบทั้ง สาม ชิ้น การใช้งานจะดุดันขนาดไหน สวัสดีครับมาพบผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ อยากเก่งวันนี้ไม่ต้องรอวันหน้าสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม Line Rangers ที่มีระบบ auto แต่ดันไม่มีเวลาว่างในการเล่น วันนี้เรามีของดีมานำเสนอแอป UGPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนฟาร์มได้ง่ายมาก และสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น UGPhone เป็นแอปพลิเคชันที่ทำงานอยู่บนระบบคลาวด์เสมือนเรามีมือถือเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องซ่อนอยู่ในมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทฟาร์ม auto เกมได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้เราจะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันตอบโจทย์กับเรามากๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ราคาเริ่มต้นจ่ายไปแค่วันละสิบ บาทเท่านั้น หรือตัวแพ็กเกจแนะนำที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองใช้งานดูสำหรับ จี วี พี มันอาจจะมีราคาที่แพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาท แต่การใช้งานบอกได้เลยว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และความลื่นขึ้นในการใช้งานสบายกว่าอย่างมาก รู้แบบนี้แล้วจะรอช้าอยู่ใยรีบกดลิงก์ใต้ description หรือกรอกโค้ด line ศูนย์หนึ่ง เพื่อเอาส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง อย่าลืมเข้ามาโหลดลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับผมในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้ก็ต้องมีตู้กาชาธาตุยอดนิยมใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีบอสมืดอยู่ บางคนเนี่ยไม่รู้จักเกียรติศัพท์ของบอสมืดเพิ่งกลับมาเล่นบ้าง เพิ่งเล่นสมัคร ไอ ดี ใหม่กันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูครับผมเซตเกียร์ meta และตัว meta อย่างบอสมืดเนี่ย มันโหด มันโกง มันดุดันขนาดไหนทำไมทุกคนถึงจะต้องเรียกได้ว่าขาดไปไม่ได้สำหรับ Ranger ตัวนี้ โดยในทีมของผมครับ Ranger ทั้ง สิบ ตัวที่ผมมีเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มี Ranger ตัวไหนที่ผมใช้เกียร์ แปด ดาวครบทั้ง สาม ช่องเลย มีเจ้าบอสมืดเนี่ยเป็น Ranger ตัวแรกและเพียงตัวเดียวที่ปั้น เก้า ดาว max และมีเกียร์ แปด ดาวให้ครบทั้ง สาม ช่องครับผม เรียกได้ว่าลูกรักขนาดไหนลองคิดดูกันเอาละกันนะครับผมมันแบกขนาดไหนถึงต้องจัดเต็มให้มันขนาดนี้ครับ ชิ้นที่หนึ่งครับผมสำหรับเกียร์มีดรัศมีจันทราครับ พลังโจมตีรวมลด cooldown โดนแน่นอน และ option ที่สี่เลือกลด cooldown แถม skill พัดยังได้ใช้ค่า heal เลือดเพิ่มอีก สิบ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง วิด้วยนั่นเอง ช่องที่สองครับผมรองเท้าบูทหน่วยป้องกันอสูรท่าสุดแก่งคูราโบนั้นนั่นเองเนาะเป็นค่าหลบ skill ต้าน skill ลดแร่และมีอัปเกรดธาตุให้เราเลือกบวก skill พัดเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกอีก N เปอร์เซ็นต์ของผมเป็น สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้พรรคพวก buff กว้างและยิงได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองถึงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมจากที่ปกติมัน buff กว้างอยู่แล้วนี่ buff กว้างเพิ่มเข้าไปอีกครับผมช่วยให้ตีถึงหน้าป้อมได้โกงมากกว่าเดิมอีก และช่องสุดท้ายครับผมฮิจิกะตะ special ครับผมจากโคโรโบกินธรรมะที่เพิ่งจบลงไปหมาดๆนี้หลบ skill ต้าน skill ลดแร่และ option สี่เลือกลดแร่นั่นเองนะครับผมและ skill พัดครับเป็น damage N เปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้สูงอะไรมากมายแต่ผมบอกไว้เลยนะครับว่าระหว่าง เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ที่เป็นค่า random เนี่ยไม่ว่าคุณจะได้ค่าไหนผมบอกได้เลยว่าหยิบจับมาใช้งานในผลลัพธ์แทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านั่นเองเนาะสุดท้ายมันก็แรงมากๆเหมือนกันนั่นเองนะปัจจุบันนี้ฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสกับค่าเกียร์ skill พัดนี้มากครับผมใครได้มากก็ใช้มากใครได้น้อยก็ใช้น้อยสุดท้ายผลลัพธ์ก็ยิงศัตรูตายอย่างรวดเร็วอยู่ดีเหมือนกันนั่นเองพอพื้นฐาน status ดั้งเดิมของเจ้าบอสเนี่ยมันเวอร์มากๆแล้วดู damage ต่อวิเขาสิสิบสามล้านนี่ต้องบอกว่าผมใส่ค่าเกียร์แค่พลังโจมตีรวมจุดเดียวเนี่ยแล้วก็มีค่าศักยภาพที่ตีบวกเข้าไปอีกหนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับมันเลยได้ damage หนักขนาดนี้หูถ้าใส่เกียร์พลังโจมตีเวทเพิ่มได้อย่างนี้ผมใส่ไปแล้วเพียงแต่ว่าเซตเกียร์ meta เซตนี้เนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องใส่พลังเวทโจมตีมากกว่านี้นะครับเพราะว่าแค่พลังโจมตีรวมหนึ่งจุดจากมีดรัศมีจันทรามันก็เยอะมากพอแล้วเราเน้นไปปล่อยตัวไวมีอัปเกรดธาตุหลบต้านครบหนึ่งร้อยและลดแร่สามจุดจะดีกว่าขนาดพลังชีวิตยังไม่มีความจำเป็นต้องใส่เลยเพราะไอ้บ้าเนี่ยมันแรงเกินไปนะครับยิงดอกเดียวคือหายทั้งแถบหายทั้งฝูงก็มีมาแล้วนะแต่ว่าคุณอาจจะอยากให้มันแรงมากกว่านี้อีกผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรเพียงแต่ว่าลีกระดับสูงเนี่ยที่ผมอยู่นะขนาดนี้ไม่ว่าจะมาสองมาหนึ่งหรือตำนานเนี่ยนะการปล่อยตัวไวให้ Ranger ลด cooldown ลงมาเหลือสองวิให้มันต่ำที่สุดเท่าที่จะไปไม่ได้โดยที่แร่ยังน้อย damage ยังคงแรงอยู่มันต้องใส่พลังโจมตีได้แค่จุดเดียวเท่านั้นครับผมไม่อย่างนั้นแล้ว option สี่มันจะไปรบกวนค่าอื่นนะผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราใส่พลังโจมตีเวทลงไปช่องนี้เสริมเข้าไปลด cooldown จะหายไปทำให้ปล่อยตัวได้ช้าลงโอกาสที่จะสู้ฝ่ายตรงข้ามที่จำนวนมันปล่อยมาได้เยอะกว่านั้นจะเป็นไปได้ยากมากแม้คุณจะ damage แรงกว่าเขาแต่ถ้าเขาได้ยิงก่อนเราก็ตายเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้ใส่พลังชีวิตถูกต้องไหมครับผมช่องถัดมาอัปเกรดธาตุนี้บังคับใส่อยู่แล้วใน Ranger Damage ทุกตัวเพราะว่า มันจะทำให้ยิงแรงขึ้นแบบผิดหูผิดตา แล้วฮิจิกาตะ special จะช่วยเสริม damage จาก skill พัดและแถมยังช่วยลดแร่ครบ สาม จุดทำให้เราไม่สามารถแทรกพลังเวทโจมตีลงไปได้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ กดตัว ไอ ด้านขวาบนไปฟังคลิปที่ผมวิเคราะห์ว่า เฮ้ยใส่ปล่อยตัวไวในเกียร์อาวุธ versus ใส่พลังเวทโจมตีในช่องอาวุธเนี่ย อันไหนมีประโยชน์มากกว่ากัน อันนั้นผมจะอธิบายละเอียดมาก และคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมทุกๆทีมในลีกตำนานเขาไม่เลือกใส่พลังโจมตีเวทเพิ่มเข้าไปในเกียร์อาวุธ เขาเลือกใส่ลด cooldown มากกว่านั่นเอง และก่อนไปตี พี วี พี ปิดลีกการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆในช่อง macronoz ตอนนี้นะครับผมโอเคพอไหวอยู่ไหมเก้าดาว max ทั้งทีมเลยค่อนข้างที่จะตึงแต่ว่าน่าจะไหวน่าจะชิวน่าจะรอดนะโอเค let's go ป่ะนะครับตาแรก จะรอดไหมเหมือนจะไม่รอดด้วยนะครับผมโอ้โหเขาปล่อยตัวโคตรไวเลยทุกคนดูหน้าบ้านเขาสิมากันเป็นล้านเลยโอ้โหอย่างกับนัดชุมนุมนะผมประท้วงไว้เนี่ยนะไป ไปขับไล่ผู้ชุมนุมประท้วงหน่อยยิงแก๊สน้ำตาหน่อยยิงแก๊สน้ำตาหน่อยไปจัดไป ยิงแก๊สน้ำตาครับผม บอสยิงแก๊สน้ำตาลงไปอือบาวร็อกบวกบอสหายทั้งแผงไงพลังแก๊สน้ำตาโอ้โห ยกฝูงครับผมจังหวะนี้สวยจัดจัด เมื่อกี้บาวร็อกลงตุ๊บบอสมืดยิงป้าบอือหือเก็บเรียบทั้งทีมครับผมและกลายเป็นชนะทันทีเลยนะเรียบร้อยครับผมโอ้โหยิ้มหวานเจี๊ยบเลยอย่างนี้บวกไปอีกสี่สิบสองแต้มครับตาแรกกลับขึ้นมาคะแนนเกือบ สี่พันสามร้อย ใกล้จะ master หนึ่งแล้วเออก็ไม่ได้หมุนนานขนาดนั้นเว้ยภายในสิบนาทีนี้มันจะไต่ทันไหมทุกคนคิดว่าตอนนี้ master หนึ่งตำนาน top ร้อยน่าจะห่างกันห้าร้อยแต้มนะครับห้าร้อยแต้มในสิบนาทีเป็นไปได้ไหมทุกคนคิดว่า อืมตอบตรงนี้เลยแล้วกันเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> จริงๆมันก็ทำได้แหละถ้ามันไม่หมุนจริงๆเลยอะนะผมว่ามันก็ไหวอยู่เนาะแต่ถ้ามันมีหมุนนิดหน่อยนี่ก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่ามันเหลือเวลานิดเดียวก็คือไม่น่าจะตีทันแล้วล่ะนะครับจำนวนตาที่ตีได้ก็ลดน้อยลงทันทีนะและตานี้นี่คือแก๊สสลายน้ำตาทำอะไรไม่ได้เอ้ยไม่ใช่แก๊สสลายน้ำตาเขาเรียกว่าอะไรนะแก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมนะครับทำอะไรไม่ได้เพราะมีตัวบินไงแก๊สน้ำตาลอยขึ้นไปไม่ถึงนะครับตัวบินไม่ร้องไห้แต่ว่าติดหัวกะโหลกอยู่นะยังไงดีตายไปเรียบร้อยแล้วป้อมเลือดลดไปน้อยเดียวนะฉะนั้นไม่กลัวครับผมนะพายุสวนไปเลยเขาพายุมาฝั่งตรงข้ามเกลี้ยงแล้วครับผมสำหรับภาคพื้นนะเหมือนจะเอาตัวบินแบกขึ้นมาเป็นหลักครับสำหรับบินดุและป้อมแตกทันทีไม่รู้จักหมากลุกดุซะแล้วนะครับไอดีผมนี่หมากลุกค่อนข้างที่จะดุนะผมใส่เกียร์เต็ม เฮ้ยยังไม่ขึ้น master หนึ่งอีกเออโอ้โห เมื่อกี้อันดับสิบแปดเองไม่ใช่เหรออือหืออันดับที่หนึ่งซะด้วยกวนโอยเหลือเกินเอาไปต่อครับผมตาถัดมาตานี้อือหือใส่มาซะสุดเลยกล้าสู้ไหมวันเนี้ยโอ้โหโคตรจุดห้าวินะครับแล้วก็มีบินโอ้ไม่ดุเว้ยบินเกือบดุนะเพราะมันไม่ max นะครับผมน่าจะรอดอยู่ไหมเอามาลองดูครับผมทดสอบกันดีกว่าที่เหลือตัวเขา max หมดเลยนะเหมือนเขาเพิ่งจะได้บินดุมาจากการหลุด rate นะดวงต้องดีขนาดไหนหรือเขาเติมไปเท่าไหร่ครับเนี่ย เออถ้าคุยรู้เรื่องนี่อยากจะทักไปสอบถามซะเหลือเกินนะครับถ้ามีแชทโล่งนี่อยากจะ ทัก add ไปเลยอะนะ add ไปบอกว่าเฮ้ยตอบหน่อยสิว่าใช้ไปกี่ ruby อะเราอยากรู้สถิติอะครับนะเออโอ้โหดวงต้องดีขนาดไหนวะเนี่ยนะครับ เพราะตัวอื่นเขา max แล้วไงก็เลยสันนิษฐานว่าตัวที่ยังไม่ max เพียงตัวเดียวจากเป็นตัวบินแล้วก็เพิ่งมีตู้กาชาอยู่นะตอนนี้ด้วยก็เลยน่าจะเพิ่งเปิดได้ไหมนะครับเออเป็นเพียงการคาดเดาแต่คิดว่าน่าจะใช่นะมันควรจะเป็นอย่างนั้น ภาคพื้นเขาโคตรดุเลยว่ะทุกคนเก้าดาว max ตัว damage ล้วนๆนี่แบบว่าดุจัดสู้ไม่ได้ครับผมไม่ต้องตัวบินเอาแค่พื้นผมก็สู้ไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โห ดูดิอือมาเป็นตับนะครับผมเอ๊ะฝั่งตรงข้ามไม่มีบอสมืดเหรออ๋อมีนี่หว่าตกใจเมื่อกี้ผมจำได้ว่าเห็นอยู่แต่ทำไมผมยิงสู้เขาไม่ได้เลยวะเนี่ยนะแต่ก็เข้าใจอยู่ครับว่าเขาปล่อยตัวเก้าดาว max ทั้งทีมนะ Let's go ขึ้น Master หนึ่งเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้แบบเพตาถัดมาครับผมขอตีก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปดูนะโอเคไม่มีตัวบินและสบายใจนะเราจะได้ไม่ต้องระแวงภาคอากาศนะครับพื้นล้วนๆพอมาพลังแก๊สน้ำตา บอสแก๊สน้ำตาครับผมนะมีหนวด ลุงหนวด ยิงแก๊สน้ำตาหน่อยลุงหนวด ไปจัดไปเราไม่ได้พูดถึงใครทั้งนั้นนะผมอย่าคิดกันไปเองนะเออเดี๋ยวช่องบินนะครับผมใจเย็นๆเราแค่พูดกันลอยๆมันแค่คล้ายๆเฉยๆนะเป็นการ เออจินตนาการนะครับผมจินตนาการไม่มีของจริงแต่อย่างใดนะทุกคนเอามาตะไปก่อนครับจังหวะนี้ยังไงดีคุณกินมาการเป็นตับมาการเป็นฝูงครับผมไหวไหมไหวไหม ยังไงยังไงโอเคบอสมืดเรายิงดับหมดเลยใช้ได้ใช้ได้ครับผม อัดหน้าบ้านเรียบร้อยจังหวะนี้ครับให้ไก่ทองกดเอาไว้กับสล็อตสตันเอาไว้ยังไงยังไงครับเจาะเข้าและเรียบร้อยป้อมแตกทันทีครับผมสวยงามจัดบวกไปอีกสามสิบหกแต้มโอเคยังคงอยู่ Master หนึ่งฉะนั้นเราต้องตีรักษาให้อยู่ Master หนึ่งโอ้มีคนมาแพ้มีคนมาชนะนะเออเห็นแล้วมันก็หุบยิ้มไม่ได้นะครับอีกห้า ruby ไปเพื่อเป็นการไม่ขาดทุนเจอแต่ตัวบินว่าเอาโอเคเจอก็เจอฟาดมาเลยละกันลูกพ่อไปเดี๋ยวได้นะบอสมืดมันยิงขึ้นฟ้าไม่ได้นะผมไม่งั้นเดี๋ยวจะสอยลงมาให้ล่วงให้เกลี้ยงเลย นะโอเคอมตะกันไปครับจังหวะนี้ ยังไงต่อครับยังไงต่อ ปล่อยแต่ทีมที่หนึ่งกันเป็นหลักครับผมส่งบอสมืดไปค้ำให้ทีมหน่อยด้วยการยิงอัพเกรดธาตุบวก damage N เปอร์เซ็นต์จากมายองเนส ไปลูกแก๊สน้ำตาเวอร์ชั่นอัปเกรด เออตัวบินเราก็ไม่กลัวครับหมากรุกเราเป็นเวอร์ชันอัปเกรดมาเหมือนกัน นะ หมากรุกอะไรใส่อัปเกรดธาตุนะผมยิงแป๊บเดียวแตกหมดนะครับบินดุก็บินหูเหอะไม่กลัวหรอก นะมาเถอะว่ะ จังหวะนี้ถึงก็ต้องเอามาตาป้อมเขาก่อนเลยนะครับแล้วยังไงป้อมแตกเลย ยิ้มกริ่มเลยครับผมชนะป่ะเอาทีมนี้ลุยเลยละกันเพราะว่าขี้เกียจรีนะครับรีแล้วมันหมุนนานเหลือเกินตีไปเลยละกันอ่าถัดมาเลสโกไป โอ้โหมาถึงบินดุมาไวจัด มาไวจัดอืออะไรวะเนี่ยพายุเมเทโอ อมตะแช่แข็งอือมาครบถ้วนเลยไป วิ่งไปลูกติดอะไรวะอัญเชิญยมเบอร์โอ้โหใช่ด้วยแล้วไม่บัฟวิ่งมาด้วยไง ไม่บัฟวิ่งเออไม่บัฟวิ่งเราโดนสอยตายไปเนี่ยแช่ไปก่อนแช่ไปก่อนเราเสียจังหวะเมื่อกี้โดนบอสมืดฝั่งเขายิงครับเราไม่ยิงเราเอามาตะบ้างปะ เฮ้ยยิงบ้างดิบอสมืดยิงบ้างดิอย่าให้เขายิงฝ่ายเดียวยิงขึ้นยิงแกน้ำตาไปยิงแกน้ำตาแกน้ำตายิงไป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 ปล่อยอยู่ตัวเดียวเนี่ยไม่ต้องปล่อยตัวอื่นละแบกอยู่ตัวเดียวนะครับ ใจจริงนี่อยากจะเล่นสองตัว versus สิบตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยผมว่าไหวนะครับผมว่าไหวอยู่แต่ว่าจะเล่นยากหน่อยยุคนี้นะครับฝั่งตรงข้ามเขาก็มีนะบอสมืด แล้วก็ไม่มีวับประจำเดือนช่วยนะปล่อยไวหนึ่งวิมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับนะตอนนี้นะเพราะว่าถ้าจะทำปล่อยไวหนึ่งวินี่ต้องยอมเสียสละให้แร่มันเยอะมากกว่านี้มากขึ้นนะครับทำให้ โดน combo ตัดแร่ หนึ่งพัน หน่วยเคาน์เตอร์ได้ง่ายครับซึ่งมันไม่สามารถทำได้จริงนั่นเองรอบสุดท้ายจับคู่ซ่อนเลนอ่ะโอเคมาเอาตัวการบินไปเผื่อด้วยเลยละกันครับผมดูสิจะหัวหรือจะก้อยตาเนี้ยเจอคนญี่ปุ่นครับผมเอาว่าอ้าวเขาเป็นการบินเหมือนกันเลยนะถือว่าเก้า versus เก้า ครับได้อยู่ครับผมไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบแต่ผมเนี่ยเสียเปรียบสุดๆเลยนะเขาเก้าดาวแม็กทั้งทีมไงคุณกินด้วยโอ้โห ผมโบเพิ่มแร่ไปบอสมืดครับยิงแกน้ำตาไปเหมือนเดิมครับผมสลายการชุมนุมเดี๋ยวนี้ สลายออกไปนั่นแหละสลายออกไปแล้วให้ไก่ทองเขาเบรกเอาไว้ครับผมเคลี้ยงหอกไป เออเรียกว่าอะไรดีเคลี้ยง อาร์ พี จี ไปนะครับเคลี้ยง อาร์ พี จี ไปไปเบรกเขาเอาไว้ เบรกเขาเอาไว้เคลี้ยงไป อาร์ พี จี เคลี้ยงไปให้เขากระเด็นรัวๆไป เออนั่นแหละกระเด็นไปกระเด็นไปสวยสวยแต่ว่าเราโดน stun ไงเราโดน stun ไงโอ้โหยังไงยังไงบอสยังเหลือรอดนะผมบางตัวที่ไม่โดน stun ครับยังยิงแกนน้ำตาต่อเนื่องยิงอย่างต่อเนื่องไม่ให้ออกมาจากป้อมครับผมนั่นไงร้องไห้คาป้อมแตกพ่ายไปเลยครับผมสวยงามครับแบบนี้การันตีแล้วล่ะครับว่าจบได้แน่นอนครับสำหรับลีกมาสเตอร์หนึ่งนะโอ้โหอันดับสองร้อยเสียดายถ้ามีเวลาหน่อยนี่น่าจะไต่ขึ้น top ร้อยขึ้นตำนานได้ในช่วงข้ามปีนะโหเท่เลยนะครับแต่ว่า ลืมมองนาฬิกามาช้าไป อู้ห่างสองร้อยแต้มเองเหรอโอ้โหเสียดายจัดไม่งั้นน่าจะได้ขึ้นอยู่ ตอนแรกนึกว่าห้าร้อยโอเค วันนี้ก็จบลีกมาสหนึ่งได้ตามความคาดหมายนั่นเองนะครับผมแต่ขึ้นตำนานไม่ไหวจริงๆเวลามันน้อยเกินไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย